สวัสดีเด้อ เอฟ ซี สุขูสุคนผู้ติดตาม ลาวพัฒนาพี่น้อง เวลาลาวพัฒนาสิออกตองหวัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อได้เวลาแล้ว ลาวพัฒนารอบที่ผ่านมาวัน ที่สิบบ่ วันที่สิบกะ เขาเทิงวิ่งพี่น้องเทิงเขาตัวกลับได้ตัวกลับแล้วก็ จับวินสองตัวบนสองตัวล่างสามตัวอีกซ้ำเต็มเต็มนะพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดหมุนผู้ใดวิ่งผู้ใด จับตัวกลับตอนใดหมดพี่น้องเอาเต็มเต็มได้ได้ขนาดเลย เดี๋ยวนี้ได้หลายขนาดเลยผู้ใดเข้ามา เบิ่งลาวพัฒนา ได้เต็มเต็มเลยเทิงวิ่งเทิง เทิงวิ่งเทิงวิน เทิงวิ่งเทิงวินเทิง เขาตัวกลับ ขันวินได้เทิงบนเทิงล่างได้เทิงสามตัวนำพี่น้องสองตัวบนสองตัวล่างสามตัวได้พร้อม ขันวิน ผู้ใดเขาวินมึง ลูกหลานมาขี่จักรยานเล่นมากลับสันกลับบ้านอยู่ค่ำแล้ว ครับมื้อนี้ก็ไปเบิ่งของวันที่สิบสองนะพี่น้องเด้อของมื้ออื่น ของวันศุกร์มื้ออื่นวันที่สิบสอง สิเป็นตัวใดเขามาคักแตกตรงๆพี่น้องอย่าทิ้งไปเด้อ เขามาเบิ่งบอกกันมาเบิ่งหลายๆมาติดตามเบิ่งดูว่าเป็นจังใด ลาวพัฒนาหรือตำเล่านี่เก่งบ่ คันเก่งก็บอกต่อๆกันไปให้หูจักหลายๆให้หูจักกว้างๆเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนำกันบ่ได้เขามาเบิ่งแล้วก็ให้ บอกต่อๆกันไปเอาบัดนี้ไปเบิ่ง สุดลาวพัฒนาวันที่สิบสองกันเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน ผู้ติดตาม ลาวพัฒนายินดีต้อนรับสู่ส่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อมือ วันที่สิบที่ผ่านมา เขาเทิงวิ่งพี่น้อง เทิงเขาโตกลับ เก้าศูนย์ก็ได้ศูนย์เก้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้วิ่นสามตัวนำ สองตัวก็ได้เทิงเขาวิ่นสองตัวสามตัวพี่น้องเขาวิ่ง เขาตัวกลับ จับบ่ถือซื่อๆพี่น้อง คันพี่น้องเอาไปวิ่นเอาไปนั่นเต็มเต็มเลยพี่น้องได้หมดทุกอย่างเลยเทิงบนเทิงล่าง เอาไปจับวิ่นสองตัวสามตัวก็เข้าสามตัวก็ได้ วิ่นสองตัวก็เข้าบนล่างวิ่งก็ได้ ผู้จับไว้ก็เข้าตัวกลับนะพี่น้องนะเอาเบิ่งก่อนสิไปเบิ่ง วันที่ สิบเอ็ดไอ้สิบสอง ก็เบิ่งวันที่สิบที่ผ่านมาก็น้องพี่น้องลาวพัฒนาออกตัวใด ลาวพัฒนาวันที่สิบกันยาที่ผ่านมาพี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเคียงเลขวิ่นเลขตั้งหลักเออเอาตัวออกก็น้องพี่น้องเนาะ เลขก็ออกมาหนึ่งเก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์เก้า บนหนึ่งเจ็ดล่างศูนย์เก้าพี่น้อง เลขของปูกับเขาทั้งวินบนทั้งวินล่างเด้อพี่น้องเด้อเขาทั้งบนทั้งล่างวินสองตัววินสามตัวเขาเต็มเต็มพี่น้องเลขวิ่งกับเขา บ้านนี้ก็ของปูก็มาจับใบ เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี ศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้า เขาวินบนล่าง จับวินสองตัวก็ได้หนึ่งเจ็ด จับวินสองตัวก็ได้ศูนย์เก้า วินสามตัวก็ได้ เจ็ดศูนย์เก้าเต็มเต็มเลยพี่น้องเนาะ ปูก็มาจับคู่มาจับคู่กันหนึ่งสองก็มาล่อง สองศูนย์ก็มาล่อง สองเจ็ดก็มาล่องคู่วิ่ง เด่น สองล่องหนึ่งเขาหนึ่งพี่น้องคู่วิ่งวิ่งได้หนึ่งได้พี่น้องเด้อ วิ่งเขาหนึ่ง แล้วก็มา หนึ่งแปดกลม สองเก้ากลม เก้าศูนย์นี่เป็นตัวกลับพี่น้องเขาเป็นตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อเก้าศูนย์เป็นศูนย์เก้า เขาบนพี่น้อง เขาบน แล้วก็มา สามตัวกะ สองหนึ่งแปด จับหนึ่งแปดเป็นหนึ่งเจ็ดพี่น้องเอ้ยเก้าหนึ่งแปด หนึ่งสองเก้า แปดสองเก้า แล้วจับสี่ตัวกับหนึ่งแปดสองเก้า สองเก้าหนึ่งแปด เอาพี่น้องถือว่า เต็มเต็มอยู่แล้วพี่น้องเนาะเดินดี ได้เข่าทั้งวินบนทั้งวินล่างทั้งเข่าวิ่ง ทั้งเข่าตัวกลับถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ แตกตัวกลับอยู่เด้เพราะมันว่าแตกจับว่าถือจับว่ากลับซื่อๆจับสิบแปดเป็นสิบเจ็ดจับศูนย์เก้าเป็น กลับเก้าศูนย์เป็นศูนย์เก้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาบาดนี้มาเบิ่งของวันที่สิบสองเลยพี่น้องบ่บ่หลายใหญ่ห่างเวลาไปหลายแล้ว เบิ่งวันที่สิบสองเลยสิเป็นตัวใด เอาเลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็เอาไปจับเอาคือเก่านั่นล่ะพี่น้องกันทั้งเทียบปูจับบ่แตก สามตัวสี่ตัวก็ไปหมุนไปจับเอาเด้อพี่น้องเด้อเอาไปวิ่นเอา หกตัวก็ไปวิ่นสองตัวสามตัวเอาเด้อพี่น้องเด้อเขาวิ่น ก็ได้ผ่านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปด เลขวิ่นเลขเคียงเลขตั้งหลักก่อนพี่น้องบนรางก่อน ตัวเก่งตัวสำคัญพี่น้องขันจับบ่ถือกับพี่น้องจับกันเองเอาไปวิ่นกันเองเด้อพี่น้องเด้อ บนรางเลขวิ่น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า วิ่ง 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 เอาตัวใดดีวะเอา วิ่งสี่วิ่งวิ่งสี่วิ่งห้า สี่กับห้า ลูด สี่หาลูด เด่นสี่ ล่องหา วิ่งเป็นคู่รถพี่น้องวิ่งคู่เดียว มานั่น จับใส่กันเอาเลยพี่น้องเด้อ คันเลขวิ่นหกตัวนี่ จับใส่กันจับคู่กันเราสิจับให้บ่มักก็จับใส่กันเอา สุดวิ่น จับคู่ จับคู่ ศูนย์ห้า สองสี่ สองห้า สองห้า สองห้าสามหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่ห้า สามตัว สี่ ศูนย์ห้า ห้าสองสี่ สองสี่ห้า สามตัวพี่น้องมักกะจัดกัดกะพานเขามากกะรวยเลยเนาะพี่น้องเนาะ สี่ตัว ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าสองสี่ ศูนย์ห้า สี่ห้า เขาครบสุดจะได้พี่น้องเด้อ มีแต่สีกลมให้พี่น้องละบาดนี้ เอา เอานั่นลงก่อนพี่น้องเอากลุ่มลงไปก่อนกลุ่ม ศูนย์เก้า สอง สี่สาม ศูนย์ สามห้า สี่ห้า ลาย เก็บหน้าจอได้พี่น้องเด้อบาดนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วสิได้กลมได้เด่นแล้วพี่น้องเด้อบาดนี้เด้อ ลาวพัฒนาต่องวดวันที่สิบสอง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เล่าเลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักพี่น้อง ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าสเตทเลยเนาะพี่น้องเนาะ เลข จับคู่เลขวิ่ง สี่กับหาพี่น้องลูดลูดสี่ลูดหา เด่นสี่ล่องหาได้พี่น้องเด้อ คู่จับคู่ก็มี ศูนย์หา ล่องศูนย์หาล่อง ศูนย์หาล่อง สองสี่ กลมไปเลย ใส่สองกลมพี่น้องสองหากระล่อง สามหนึ่งกระล่อง สี่หนึ่งกระมาล่อง สี่หากระมาเด่นอีก กลมสี่หา สามตัวกะสี่ศูนย์ห้า ห้าสองสี่ สองสี่ห้าสี่ตัวกะศูนย์ห้าสองสี่ ศูนย์ห้าสี่ห้า เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแตกมากก็รวยสามตัวสี่ตัว เอาทบทวนให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา ต่องวด ของ ตาขุนพารวยปูขุนนี่แหละพี่น้อง เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลัก ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า วิ่ง ลูดสี่กับหาเด่นสี่ล่องหาคู่วิ่ง จับคู่ศูนย์หาล่อง สี่สองกลม สองหาล่อง สามหนึ่งล่องสี่หนึ่งล่องสี่หากลม สามตัวสี่ศูนย์ห้า ห้าสองสี่ สองสี่ห้า สี่ตัวกับศูนย์ห้าสองสี่ศูนย์ห้าสี่ห้าเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะ อย่าลืมบอกต่อๆกันไปเลยพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วกะ <coughs> บอกต่อๆกันไป ให้โชคให้หมานได้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามา ให้เฮงๆปังๆกันวันที่สิบสอง ที่สิฮอดนี่วันที่สิบสองกันยามื้ออื่นนี่นะพี่น้องให้ร่ำรวยร่ำรวยกันสุขุสุขคนเงินให้น้องทองให้ไหลพี่น้อง บ่เก็บบ่จน พอกันอีกบาทนี้กับวันพุธ วันวันศุกร์ที่ เท่าไหร่แล้วไอ้วันจันทร์ที่สิบห้าพุ่นละพี่น้อง วันศุกร์ก็เนาะวันจันทร์ที่สิบห้ากันยาพุ่นละพี่น้องพอกันอีกเทื่อหนึ่งสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี